เพิ่มประโยคแนบท้ายใน Microsoft Outlook โดยอัตโนมัติ หลังจากที่เราพิมพ์เมลเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับว่าวิธีนี้มันเป็นยังไง สมมติผมต้องการจะ new email ขึ้นมาใหม่ปุ๊บเนี่ยปกติเราจะมีประโยคแนบท้ายตรงนี้ขึ้นมานะครับผม มันจะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ซ้ำๆอยู่เวลาเราพิมพ์เมลไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับว่าเราจะใช้ ประโยคแนบท้ายเป็นแบบไหนจะเป็นภาษาอังกฤษหรือจะเป็นภาษาไทยแบบนี้ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปชมในคลิปนะครับว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องที่นำข่าวสาร Trick การใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็โปรแกรมพื้นฐานที่จำเป็นต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผม Trick วันนี้ก็จะเป็น trick เกี่ยวกับการใช้ Email ในโปรแกรม Microsoft Outlook นะครับผมบริษัทส่วนมากเนี่ยจะใช้โปรแกรมนี้เนาะในการรับส่ง Email ผมจะพูดถึงปัญหาก่อนนะครับผมปกติเนี่ยเวลาเราจะ new email ขึ้นมาสักฉบับหนึ่งพิมพ์ ว่าถึงใครเป็นที่เรานะถึงนาย A นาย A แล้วก็หัวเรื่องก็ A เหมือนกันเนาะแล้วก็สมมุติเราพิมพ์ เนื้อหา Email เสร็จที่เราปุ๊บเนี่ย เราจะต้องมาพิมพ์แบบประโยคแนบท้ายว่าแบบประมาณว่าด้วยความนับถือแล้วก็ชื่อเราแล้วก็แผนกแล้วก็ เป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อภายในของเราเนาะทีนี้มันจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งครับที่ช่วยในการให้ข้อความตรงเนี้ยขึ้นมาอัตโนมัติเลยหรือเราจะเลือกข้อความแบบเราจะสร้าง template ไปประมาณ10 template ก็ได้แค่กดคลิกไม่กี่คลิกนะผม template ตัวนั้นนะที่เราสร้างไว้เนี่ยจะเลือกอันไหนมาก็ได้สมมติมี1ถึง10เราอาจจะเลือก1มาหรือว่าอาจจะเลือกเป็น10มาก็ได้ผมเดี๋ยวเราไปชมวิธีครับว่าทำยังไงอันดับแรกมาที่หน้า Outlook ปกตินะครับผมแล้วก็มองมาที่มุมซ้ายด้านบนนะครับผมจะเห็นแท็บ Home อยู่เนาะแล้วก็เลือก New Email ตรงนี้ครับ New Email ตรงมุมซ้ายด้านบนนี้เนาะกด New Email ขึ้นมาครับจะมีหน้าต่างตรงนี้โผล่ขึ้นมานะผมเลือกเป็น Signature ตรงนี้ครับนี่ครับผมเมนู Signature นะถ้าใครไม่เจอเนี่ยก็มาที่เมนู Message นะผมแล้วก็เลือก Signature เนาะ เลือก Signature ก็คือแบบประมาณว่าลายเซ็นเรานั่นเองนะครับผม เลือกนี้ครับ Signature ปึ๊บเข้าไปมันจะมีหน้าต่างนี้โผล่ขึ้นมานะผมแล้วก็ new ขึ้นมาสัก template หนึ่งอ่ะ template แรกเนี่ยผมจะเอาเป็น A แล้วกันอ่ะเป็น A กดโอเคปุ๊บก็จะมี A ถึงโผล่ขึ้นมานะผมเราจะใส่ข้อความอะไรแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะ สมมติผมมีข้อความอยู่แล้วนะ ข้อความปุ๊บใส่เป็นด้วยความนับถือแล้วก็ชื่อผม แล้วก็แผนกผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับผมเราสามารถปรับได้นะ สามารถปรับเพิ่มตัวอักษรได้เป็น16เป็นตัวหนาประมาณนี้แล้วก็ปรับให้มันตรง หรือจะปรับเป็นเขาเรียกอะไรตัวอักษรฟอนต์นะครับผมตรงนี้สามารถปรับได้เลยนี่ผมจะปรับขั้นต้นประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วทีเนี้ยเราก็กดโอเคไปเนาะกดโอเคไปปุ๊บเราปิดไปแล้วก็ new email ขึ้นใหม่ new email ปุ๊บแล้วก็มาเลือก signature ตรงนี้เนี่ยมันจะโผล่มาเลยครับ A ก็คือ เป็น template A ที่เราสร้างขึ้นมานะสมมติเราต้องการสร้างอีกสัก template นะมา signature เหมือนเดิมแล้วก็เลือก new ครับ เลือก B B template B กดโอเคก็จะมา B นะ A ก็จะเป็นตัวนี้นะผมก็จะขึ้นมาอัตโนมัติพอกด B ก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มาพิมพ์ครับว่า B เราจะตั้งเป็นอะไรB ผมจะให้เป็นภาษาอังกฤษนะ ปึ๊บแล้วก็วาง ปั๊บ เราก็ตั้งให้เป็นตัวหนาปรับฟอนต์สัก16เราให้กึ่งกลางซะหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ มันจะได้ดูไม่น่าเกลียดนะครับ ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บเนี่ยพอกดโอเคปึ๊บ เรากดออกไปลอง new ขึ้นมาใหม่ครับ new เนี่ย อันนี้มันจะขึ้น default เป็นตัวของ template A เนาะพอเราจะเลือก template B เนี่ยเราก็มาที่ B ตรงนี้ปึ๊บมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษให้ เดี๋ยวกลับไปเหมือนเดิมกด A ปึ๊บมันก็จะกลับเป็นภาษาไทยให้ทีนี้สมมุติเราอยากเซต default เวลาเรากด new ขึ้นมาอยากให้มัน new ขึ้นมาปึ๊บเนี่ยทีนี้เป็น default เป็นภาษาไทยเนาะเราจะให้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเรามาที่ signature เหมือนเดิมครับเข้าไปตั้งค่าข้างในเนาะ แล้วก็มาเลือก B ครับ B นะแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ เนี่ยตรง new message เนี่ยเราจะให้มัน default เนี่ยอะไร ตรงเนี้ยเราจะให้มัน default เป็น B แล้วก็เลือก B เวลาเรากด new ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ default เป็นภาษาอังกฤษตัวนี้ขึ้นมาลองไปดูครับว่ามันจะเป็น B ให้หรือเปล่า ลองดูก่อนเนาะกด new มาปุ๊บเนี่ยครับมันจะเป็น new ของ เป็น template ของ B ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ถ้าเราอยากเปลี่ยนก็มากดที่นี่เหมือนเดิมประมาณนี้นะผมคลิปนี้เราอยากสร้างสัก10 template ก็ได้สมมติเรามีลายเซ็นที่แบบหลายหลายแบบอะแบบส่งไปหาคนในบริษัทส่งไปหาคนนอกบริษัทส่งไปหา ชาวต่างชาติประมาณนี้เราก็มาสร้าง template ไว้ที่ Signature นี้นะผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ